สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เรากลับมาพบกันทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด เพราะความจริงมีหลายด้านชีวิตมีหลายมุมผมและทีมงานจะเดินหน้าหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอ เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสื่อสารกับเราได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอดบิน สาม เอส ดี ช่องทางนี้จะทำให้เราได้สื่อสารถึงกันได้ครับ พิสูจน์ความจริงในคืนนี้นะครับเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยรวมไปถึงเรื่องราวชีวิตที่ผมได้ลงไปช่วยเหลือคุณลุงท่านหนึ่งที่มีสมญาว่าลุงคาราบาวเราไปติดตามตัวอย่างของคืนนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ชาวบ้านสุรินทร์ผวา แสงไฟประหลาดโผล่กลางทุ่งนา เชื่อเป็นผีกระสือ เตือนแรงงานระวังถูกนายหน้าเถื่อนหลอก สูญทั้งเงินไม่ได้งาน ชีวิตที่น่าสงสารช่วยลุงคาราบาว พิการตาบอดป่วยอัมพฤกษ์กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
เริ่มต้นพิสูจน์เรื่องจริงนะครับกับกระแสข่าวปรากฏการณ์ดวงไฟประหลาดในยามค่ำคืน ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ จนมีเสียงลือกันว่านั่นคือผีกระสือที่ตั้งใจออกมาปรากฏกายให้เห็นชาวบ้านที่อ้างว่าเห็นกับตาต่างบอกว่าเห็นเป็นดวงไฟสีแดงสีเขียวส่องแสงวูบวาบอย่างเด่นชัดบางคนอ้างว่ามีคลิปภาพบันทึกแสงประหลาดนี้ได้จึงไปเผยแพร่ในโซเชียลจนกลายเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามว่าไอ้ดวงไฟที่เห็นนั่นน่ะใช่กระสือจริงหรือไม่ไปพิสูจน์เอาเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เป็นสีแดงครับ ไฟข้างบนสีเขียว มันขึ้นลงขึ้นลงมา แล้วมันก็บินมาหาพวกผมครับ แล้วพวกผมก็วิ่ง แล้วก็บินหาน้องผมครับแล้วเห็นไส้ด้วย สีเขียวกับสีแดง
ทันทีที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มคืบคลานเข้าแทนที่ บรรยากาศของความเงียบงันเข้าปกคลุมที่หมู่บ้านตะเปลียงตรังหมู่สี่ ชาวบ้านหลายครอบครัวที่นี่พากันปิดบ้านมิดชิด บ้านไหนที่มีเด็กจะไม่ให้ลูกหลานออกไปไกลสายตา บางบ้านออกมาจับกลุ่มพูดคุยกันถึงปรากฏการณ์ดวงไฟประหลาดปรากฏที่กลางทุ่งนาจนร่ำลือกันปากต่อปากว่านั่นอาจเป็นผีกระสือ
ว่าเห็น ไฟแลบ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 
อ๋อนานหรือยัง
เห็นเห็นข้างบนสีเขียวข้างล่างสีแดง
อ๋อ อ๋อ
เปิดไฟแลบแลบ
เห็นตรงไหนครับ
เห็นต้นไม้นู่นน่ะ
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
เคยได้ยินไหมเขาว่าบอกว่ากระสือมีจริง
เคยเห็นเคยยิน
ยายเชื่อไหม
เชื่อ
ดวงไฟประหลาดที่หลายคนเห็นตรงกันว่าลักษณะเป็นแสงสว่างลอยขึ้นขึ้นลงลงตามทุ่งนามาตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อน เสียงร่ำลือเรื่องนี้เริ่มหนาหูและแพร่สะพัดออกไปมากขึ้น จนในที่สุดค่ำคืนที่เห็นนี้ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนทั้งเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มสาวต่างพากันไปเฝ้ารอดูกระสืออย่างใจจดใจจ่อ หลายคนตั้งใจเดินทางมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เห็นกับตาเพราะภาพที่ชวนให้สงสัยว่าผีกระสือมีอยู่จริงหรือไม่นั่นคือคลิปผีกระสือที่มีผู้อ้างว่าบันทึกไว้ได้ท่ามกลางความมืดถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง คลิปนี้มีความยาวประมาณสิบวินาทีจากภาพที่เห็นคือดวงไฟลักษณะกลมลอยขึ้นขึ้นลงลงซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นดวงไฟของผีกระสือ
แล้วทีนี้นี่ชาวบ้านนี่เขาเห็นเยอะไหม
เห็นอยู่บ่อยๆครับ
เห็นบ่อยๆ
ครับ
อ๋อแล้ว
บางทีก็เห็นที่อื่นบ้างเปลี่ยนที่บางทีก็ย้ายไปที่อื่นครับ
เห็น อ๋อแล้วเมื่อคืนนี่เห็นไหม
เมื่อคืนเห็นครับ แต่ผมก็ออกดูเมื่อคืนแต่ไม่เห็น
อ่า
ข่าวที่สะพัดออกไปก็มีทั้งเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเป็นกระสือแต่ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติไม่มีใครรู้สึกหวาดกลัวหรือหวาดวิตกเรื่องเหตุการณ์ประหลาดนี้แต่อย่างใด นั่นเพราะยังไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน เพื่อไขปริศนาเรื่องนี้ทีมงานพิสูจน์ความจริงลงพื้นที่พบกับชาวบ้านที่อ้างว่าเห็นกระสือกับตาตัวเองเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
แต่เป็นไฟยังไง เป็นยังไงอีกสีอะไรบ้าง
เขายืนยันว่าจุดที่พบกระสือเป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
นู่นนู่น
ปลาอะไรครับ
ป่ามันสำปะหลังนู่นแต่บางต้นกล้วยเนาะมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อ อืม
มีหมามันก็เห่าเนาะทีนี้ป้าก็ลืมตาขึ้นลุกขึ้นดูพอมองไปก็เห็น ไฟข้างล่างมันก็ใหญ่มันก็แวบ <laughs> แวบแต่ข้างหน้ามันมันจะหมุนเหมือนนันทวันเลย
มันไฟ
เออมันไฟหมุน
ไฟเทค
เหมือนกับเครื่องเครื่องหนังน่ะมันจะหมุนอย่างนั้นแหละ
อ๋อ สีอะไรครับ
มันสีเขียวสีเหลืองมามาปนกันหมดเลย
แม้จะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าดวงไฟประหลาดที่ชาวบ้านหลายคนพบเห็นนั้นเป็นกระสือจริงหรือไม่ แต่หลายคนสามารถบอกเล่าความเชื่อนี้
เธอหน้ามัน
ที่สืบมาแต่โบราณว่า
ในกุกี้เคยแง่เลย
กระสือคือภูตผีที่ไม่ชอบแสงสว่างอาศัยร่างคนที่ถอดจิตออกมาเป็นดวงไฟลอยขึ้นขึ้นลงลงเพื่อหาอาหาร ชอบกินของสกปรกของเหม็นเน่า หากใครเจอกระสือให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้จะได้ไปผุดไปเกิดในภพหน้า
ที่แก้ก็ควรจะทำบุญบังสุกุล อาจจะจัดของบังสุกุลแล้วก็ให้พระสวดมนต์บังสุกุลไปให้
ครับ
บางทีเมื่อเขาได้รับส่วนบุญกุศลนั้นก็อาจจะได้พ้นจากภพตรงนี้ไปเกิดภพใหม่อะไรทำนองนี้
ครับ
ก็คือวิญญาณคนผีตายโหงบางทีมันไม่มีที่ไป เพราะเขาไปฝังไปไรพระไม่ได้สวดบังสุกุลให้มันก็ไม่ได้ไปไหนควรจะทำพิธีนิมนต์พระสวดบังสุกุลจัดเชิงบาตรให้พวก บังสุกุลให้เขาอันเนี้ย
หลังจากกระแสข่าวเรื่องกระสือแพร่สะพัดออกไปผู้นำชุมชนแห่งนี้บอกว่าทางหมู่บ้านยังไม่ได้หารือกันว่าจะจัดพิธีกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แต่บอกกันในชุมชนว่าไม่ต้องวิตกกังวลใดๆเพราะแสงประหลาดที่พบเจออาจเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วแต่เพิ่งมีผู้สังเกตเห็น
หน้าช่วยตราร้อย
หรือหากเป็นไปตามความเชื่อที่ร่ำลือจริงก็ต้องสามารถมีหลักฐานพิสูจน์ได้แน่ชัดมากกว่านี้
จากประเด็นความเชื่อนะครับเราไปที่คดีอุกอาจที่สะเทือนขวัญมากที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ว่าได้นะครับ จากเหตุที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยย่านบางเขนนะครับที่ถือปืนบุกเข้าไปจ่อยิงเพื่อนอาจารย์ด้วยกันตายคาที่สองศพคาห้องประชุมของมหาวิทยาลัยจากปมการขัดแย้งเรื่องการตรวจสอบวุฒิการศึกษา หลังจากก่อเหตุครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบมาว่าอาจารย์ที่ก่อเหตุนั้นหลบหนีไปกบดานอยู่ที่โรงแรมแถวย่านสะพานควายจึงใช้กำลังมาล้อมจับ หลังจากที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าเจ็ดชั่วโมงครับสุดท้ายผู้ต้องหาก็ใช้ปืนยิงศีรษะตัวเองเสียชีวิตเพื่อหนีความผิด เราไปย้อนดูบทสรุปของเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
ผมก็รักชีวิตตัวเองเหมือนกันและยังไม่อยากตายแต่ทำไงได้มันสั่งสมมาหลายปี ผมพยายามอดทนมาหลายปีจนถึงจุดที่มันดูเป็นการหยามหมิ่นกันชัดแจ้ง คนเราฆ่าได้หยามไม่ได้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่สิบเก้าพฤษภาคม เสียงปืนที่ดังขึ้นหนึ่งนัด ได้ปิดฉากชีวิตดอกเตอร์วันชัยดนัยตโมนุษอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อตัดสินใจใช้ปืนขนาดจุดเก้ามมดับชีวิตตัวเองเพื่อจบปัญหาหลังก่อเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญยิงเพื่อนอาจารย์เสียชีวิตสองศพเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา เกือบหกชั่วโมงของการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ดร.วันชัยยอมวางปืนมอบตัวสู้คดีเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองบริเวณลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสะพานควาย สถานการณ์ตึงเครียดทุกวินาทีเพราะในมือของผู้ต้องหาใช้ปืนจ่อขมับตัวเองตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัว ตำรวจนำทั้งญาติอดีตหัวหน้างานและลูกศิษย์คนสนิทผลัดกันเจรจาทั้งก้มกราบหวังอย่าให้เขาผู้นี้คิดสั้น แต่สุดท้ายความมุ่งมา่ปรารถนาของทุกคนก็ไม่เป็นผล
คะยั้นคะยอให้เขาดื่มน้ำให้เขาผ่อนคลายหรือไม่ก็สูบบุหรี่สักมวนไหม จะได้ใจเย็นๆแล้วเรานั่งคุยกันพี่น้องกันนะนั่งคุยกัน พยายามให้เขาผ่อนคลายลงให้ได้มาก เรากำลังชวนเขาว่าให้กินข้าวกับพี่ๆนะ แล้วพี่ชายเขาก็ไปสั่งอาหารกล่อง เพื่อที่จะเอามานั่งกินข้าวด้วยกัน หวังว่าจะช่วยให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ได้มีโอกาสคิด เสร็จแล้วไม่
ก็นั่งคุยกันแล้วก็เอาคนที่ท่านรักอ่ะไปนั่งคุยกับท่านบอกเปิดโอกาสให้คุยกัน เพื่ออาจจะคิดว่าเออคุยกันแล้วสบายใจแล้วเอามอบตัวเลย คิดว่าอย่างนั้นจริงๆไม่คาดคิดว่าท่านจะใช้อาวุธปืน
แม้เจ้าหน้าที่จะรีบช่วยเหลือผู้ต้องหารายนี้หวังยื้อชีวิต แต่เขาเสียชีวิตขณะส่งโรงพยาบาล ผลชันสูตรศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า กระสุนทำลายสมอง ย้อนกลับไปเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ก่อนหน้าเพียงวันเดียว ดร.วันชัย ในฐานะอาจารย์หลักสูตรปริญญาโทบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ได้ก่อคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญขึ้น เมื่อเขาใช้ปืนขนาด เก้า มม จ่อยิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชัยชัยสงคราม และดร.ณัฐพล ชุมวรถายี อาจารย์ในคณะเดียวกันนับสิบนัด ทั้งคู่เสียชีวิตคาที่กลางห้องประชุม ต่อหน้านักศึกษาที่มาสอบภาคนิพนธ์สองคน ก่อนที่ผู้ต้องหาดีกรีด็อกเตอร์จะหลบหนีไป กล้องวงจรปิดด้านล่างอาคารเรียนบันทึกภาพดร.วันชัยไว้ได้ก่อนและหลังก่อเหตุ และนี่คือหลักฐานสำคัญที่ทำให้ศาลอาญาอนุมัติหมายจับเขาทันทีในเย็นวันนั้น ปมแค้นปลิดชีพนำมาซึ่งการลงมือสังหารเพื่อนอาจารย์ด้วยกันถึงสองศพครั้งนี้ ตำรวจเทน้ำหนักไปที่ความขัดแย้งระหว่างดร.วันชัยกับดร.พิชัยหนึ่งในผู้ตาย เพราะก่อนหน้านี้ดร.วันชัยเคยร้องเรียนเรื่องวุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกจากประเทศฟิลิปปินส์ของดร.พิชัยว่าไม่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.แต่ปัญหานี้ได้รับการคลี่คลายหลังอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครยืนยันว่าวุฒิการศึกษาของดร.พิชัย สกอ.รับรองอย่างถูกต้องแล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าผ่านไปหนึ่งปีเรื่องนี้ยังไม่จบ จดหมายบันทึกก่อนสิ้นชีวิตที่ดร.วันชัยเขียนถึงคู่ขัดแย้งทั้งสองน่าจะการันตีได้ว่าปมแค้นฆ่าได้หยามไม่ได้สั่งสมมาเป็นเวลานาน ตัวอักษรที่บรรยายความรู้สึกในจดหมายบ่งบอกถึงความอึดอัดและอัดอั้นแรงโกรธแค้นที่บีบคั้นสั่งสมในตัวด็อกเตอร์วัยใกล้เกษียณผู้นี้ เดินควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ของทั้งสามที่ต่างเป็นเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิด เป็นคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยที่ต้องทำงานร่วมกันตลอดเวลา ไม่มีใครรู้ว่าเพื่อนร่วมงานที่มีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์จะสั่งสมความแค้นเอาไว้เพื่อรอวันชำระ โดยวิธีที่เขาเชื่อว่าจะยุติปัญหาทั้งหมดได้ นี่เป็นการปิดฉากชีวิตของสามอาจารย์มหาวิทยาลัยดีกรีด็อกเตอร์ ความสูญเสียที่สร้างความปวดร้าวให้คนในครอบครัว และเป็นการสูญเสียบุคลากรทางการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิไปอย่างไม่มีวันกลับ
ช่วงหน้าคนหางานห้ามพลาดระวังตกเป็นเหยื่อของแก๊งนายหน้าหางานเถื่อนหลอกกินเงินค่าสมัครสุดท้ายไม่มีงานให้ทำ